ค่ะ ต่อมาเราจะไปที่เมนูหลัก กดปุ่ม Workflow เลือกเงินเดือนขอโทษค่ะ เลือกเงินเพิ่ม แล้วกด Enter จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างเพิ่มแก้ไขข้อมูลรายการเงินเพิ่ม เราจะใส่ตั้งแต่วันที่คือ วันที่ 01 02 2558 ถึงวันที่ 28 02 2558 โอเค และกดปุ่มโอเค จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างอันนี้ขึ้นมานะคะ ให้เรากด F3 เพื่อเพิ่ม รหัสพนักงาน รหัสแรกคือ 02 และกด Enter นะคะ โปรแกรมจะขึ้นชื่อดีจริงแน่นอนขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เราจะใส่ตรงวันที่เป็นวันที่ 28 02 58 นะคะ จากนั้นรหัสประเภทให้เราใส่จุดและกด Enter นะคะ เราจะเลือกเป็นรหัส ATT หรือเบี้ยขยันนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดเลือกค่ะ <coughs> จากนั้นนะคะ เราจะไปที่ช่องเงินยอดเงินนะคะ ให้เราใส่ 10,000 นะคะ แล้วกด Enter ค่ะ โอเค หน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากด F10 เพื่อบันทึกได้เลยค่ะ จากนั้นรหัสพนักงานต่อไปที่เราจะใส่นั่นก็คือ 03 แล้วกด Enter โปรแกรมจะรันชื่อมาก็คืองามจริงดีพร้อม ต่อมาเราใส่วันที่คือ 28 02 58 รหัสประเภทเงินเพิ่มนะคะ ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter เราจะเลือกเป็น ATT เบี้ยขยันเหมือนเดิมนะคะ แล้วกดเลือก จากนั้นเราจะมาที่ช่องยอดเงิน ให้เราใส่ยอดเงินคือ 1,000 บาท จากนั้นให้เรากด F10 เพื่อบันทึกค่ะ เราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว แล้วสำหรับรายการเงินเพิ่มให้เรากด Escape ออกนะคะ โปรแกรมจะถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ตอบ yes นะคะ และเราก็กด Escape ออกหนึ่งรอบ ต่อมาเราจะไปที่ไอคอนเงินหักให้เราคลิกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเราให้ใส่ตั้งแต่วันที่เราจะใส่เป็น 01 02 2558 นะคะ ถึงวันที่ 28 02 2558 จากนั้นใส่กดปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นให้เรากด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมารหัสพนักงานให้เราใส่รหัส 02 และกด Enter นะคะ จะขึ้นชื่อดีจริงแน่นอน เราจะไปเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ 28 02 58 แล้วเราจะมาที่รหัสประเภทนะคะ ให้เราใส่ศูนย์และกด Enter เราจะเลือกเป็นขาดงานรหัส ABS และกดเลือกค่ะ เราจะมาที่ช่องยอดเงินให้เราใส่ยอดเงินคือ 500 บาท แล้วกด Enter นะคะ จากนั้นให้เรากด F10 บันทึกได้เลยค่ะ รายการนี้ของรายการเงินหักเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด Escape เพื่อออก โปรแกรมจะถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ตอบ yes นะคะ และกด Escape ออกอีกหนึ่งรอบค่ะ จากนั้นเราจะไปที่ไอคอนสร้างรายการเงินเดือน ให้เราคลิกเข้าไป จะขึ้นหน้าต่างสร้างรายการเงินเดือนอัตโนมัติในแต่ละเดือน ให้เราไปที่สร้างรายการเงินเดือนประจำปีเงินเดือนนะคะ ให้เราใส่เป็น 02 2558 จากนั้นเรากดปุ่มโอเคนะคะ ต่อมาโปรแกรมจะรันให้เรานะคะ โปรแกรมจะขึ้นว่าสร้างรายการเงินเดือนอัตโนมัติเสร็จ 3 รายการให้เรากดปุ่มโอเคนะคะ และกด Cancel ออกค่ะ จากนั้นเราจะไปที่ไอคอนคำนวณภาษีนะคะ จากนั้นเราจะไปแก้ตรง ต้องการคำนวณของเดือนนะคะ คือ 02 02 เราจะใส่ตรงช่องต้องการคำนวณเงินเดือนเป็น 02 2558 เลือกเป็นแบบใหม่ เลือกอัตราภาษีที่ใช้เป็นแบบใหม่ แล้วกดปุ่มโอเค คำนวณภาษีเสร็จแล้วกดโอเค แล้วกด cancel ออกค่ะ ต่อไปเราจะไปที่เมนูหลัก เลือกเงินเดือน ไปที่บันทึกรายการเงินเดือน OT กาลา จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างแก้ไขประวัติเงินเดือน ให้เปลี่ยนตรง วันที่เป็น 022558 แล้วกดปุ่มโอเค โปรแกรมก็จะขึ้นมาให้เห็นทั้งหมด 3 คนนะคะ ในเรื่องของการแก้ไขประวัติเงินเดือน แล้วเราก็เข้าไปดูได้ในการกดแก้ไขเข้าไปดูนะคะ แล้วจากนั้นก็กดออก cancel นะคะ เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ